โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจนะครับผมเพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop นะครับเน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนนะครับผมตอนนี้ทางร้านก็มีบริการเติมเกม ROV ด้วยนะครับผมสำหรับการเติมเกม ROV มีหลากหลายราคาด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้น เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับหรือใครสะดวกแอดไลน์ แอท Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินและส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นวงแหวนเวทนักรบอวกาศนั่นเองเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ คูปองนะครับกิจกรรมนี้ก็ขนเอา skin อวกาศมาเพียบเลยนะครับผมไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่นะครับผมในหน้ากิจกรรมมันก็จะเป็นกระดานสุ่มวงแหวนเวทประมาณนี้เนาะในการสุ่มหนึ่งครั้งจะใช้ห้าคัมภีร์ขั้นสูงนะครับสุ่มห้าครั้งใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้า คัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองกิจกรรมนี้มี skin อะไรบ้างนี่นะครับผมก็จะมีทั้งหมดหก skin ด้วยกันแล้วก็มีหนึ่งกรอบโปรไฟล์นะครับผมเป็นกรอบโปรไฟล์ Battle Pass ซีซั่นหกนะครับผมวิบวับมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู skin ก่อนเลยนะครับ skin แรกเป็น skin ของลิกเตอร์นะครับเป็น skin นี้ limited สีส้มนะครับเป็น skin ที่ค่อนข้าง rare พอสมควรนะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมเป็น skin นี้ของอันเลนนะครับผม Legend นะครับอย่างสวยนะครับผม skin ต่อไปเป็น skin Interstellar ของฟลอเรนติโนนะครับระดับ Legend นั่นเองต่อไป skin ที่สี่เป็น skin ของดาซี่นะครับ limited สีส้มเหมือนกัน skin Interstellar นะครับผมต่อไปเป็น skin ของเวเลสนะครับ skin นี้ผมรู้สึกว่า skin ของ Interstellar เซตเซตพวกนี้คือมันค่อนข้างสวยพอสมควรเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะเป็นของซาต้านะครับผมสวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ที่เรามีโอกาสได้รับนะครับในวงแหวนเวทนักรบอวกาศเนาะแล้วก็เราก็จะมีโอกาสได้รับเป็นหินเลือกสีผมด้วยนะครับเป็นเลือกสีผมของลิกเตอร์นะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับเป็นผนึกอวกาศด้วยนะครับผมโดยผนึกอวกาศพวกนี้เราเอาไปแลกของรางวัลได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่เห็นไหม skin ลิกเตอร์นะครับผมใช้อยู่ที่สิบห้าเหรียญนะครับผม skin ดาซี่ skin เวเลสแล้วก็ skin อื่นๆคิดว่าใช้อยู่ที่อย่างละสิบสองเหรียญนั่นเองส่วนหินเลือกสีผมอันนี้ก็จะอยู่ที่สองเหรียญนะครับผมโอเคเนาะก็มาเราไปดู rate ก่อนเลยก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับผมสำหรับ rate นะครับผมวงแหวนเวทนักรบอวกาศนะครับเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบคูปองกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาถึงวันที่สิบสามสิงหานะครับโอกาสสุ่มแล้วเราได้รับกรอบโปรไฟล์หรือ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมหินอวกาศอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประกอบ skin ลิกเตอร์อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีโมจิเอฟเฟกต์แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับวงแหวนเวทกิจกรรมแบบนี้มาทั้งทีนะครับมันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่เจ็ดสิบห้าคูปองได้ไปยี่สิบห้าชิ้นนะครับผมจัดไปเลยมาเราก็จะไปสุ่มกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันสักห้าครั้งแล้วกันเนาะมาดูกันว่าในการสุ่มห้าครั้งเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับอะไรบ้างนะครับผมจะได้เกลือไหมหรือว่าเราจะมีโอกาสได้รับผนึกอวกาศอันเนี้ยกี่ชิ้นกันนะครับผมหรือจะได้ skin นะครับมาดูกันเลยเนาะสุ่มครั้งที่หนึ่งนะครับผมจัดไปเลยเราจะได้อะไรนะครับโอ้โหครั้งที่หนึ่งก็ประเดิมด้วยเกลือเลยนะครับผมครั้งที่สองนะครับผมมาดูกันอ่าได้มาแล้วครับแล้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่ง เนาะครั้งที่สามนะครับได้เกลือนะครับผมครั้งที่สี่แล้วนะครับเพื่อนๆจะได้อะไรเนาะได้เกลืออีกแล้วครั้งต่อไปครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้านะครับมาดูกันว่าเราจะได้เกลืออีกไหมโอ้โหได้เกลือนะครับผมไม่คุ้มเลยเนาะสุ่มไปทั้งหมดห้าครั้งออกแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับผมถือว่าไม่คุ้มเลยเนาะใครที่อยากได้ skin พวกนี้เราก็ต้องมาดูกันเนาะว่าเราจะใช้กี่เหรียญในการแลกนะครับผมนี่นะประมาณนี้ละกันเนาะก็ลองคำนวณกันดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะครับผมใครที่สุ่มเพื่อเอา skin พวกนี้อยู่ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้เหรียญเยอะๆนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมมือถือว่าไม่นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ